สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูตำถั่วปีตำถั่วฝักยาวสีม่วงตำถั่วพุ่มค่ะ หรือว่าถั่วแขกสีม่วงถั่วฝักยาวนี้มีชื่อเยอะมากๆเลย แล้วก็แอดมินนำมาเป็นเมนูนี้มาฝากเพื่อนๆ คิดว่าเหมาะที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็มีความนัวปลาร้ามีความอร่อยมากๆเลย วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบในการตำมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ วันนี้แอดมินใช้เป็นปูเค็มค่ะ อยู่ที่ 2 ตัวนำไปล้างน้ำก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้เป็นมะเขือเทศสีดา 2 ลูก แล้วก็ใช้เป็นมะกอกอีก 1 ลูกค่ะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก วันนี้ใช้กระเทียมจีน 1 กลีบค่ะ แล้วก็พริกแห้งประมาณ 10 เม็ดค่ะ ความเผ็ดปรับเอาตามชอบค่ะ วันนี้ความเปรี้ยวใช้น้ำมะขามแทนน้ำมะนาวนะคะ วันนี้ไม่ใช้น้ำมะนาวนะ ต่อไปก็คือถั่วปีค่ะ ถั่วปีก็เป็นสีม่วง ถั่วฝักยาวม่วงนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เอาเป็นเมนูนี้ก็คือตำถั่วปีมาฝากเพื่อนๆ คิดว่าเหมาะสุดแล้วค่ะ กับเมนูถั่วฝักยาวชนิดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลย ใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกแห้งลงไป ใครชอบเป็นพริกสดก็ได้ค่ะ วันนี้เลือกเป็นพริกแห้งค่ะ อยู่ที่ 10-15 เม็ดค่ะ จากนั้นก็ตำทั้ง2อย่างก่อนเลยค่ะ และเราก็จะตำเอาความละเอียดที่เท่านี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ก็หั่นถั่วปีม่วงลงไป ความยาวก็อยู่ที่ 2 นิ้วค่ะ ก็กำหนึ่งแอดมินซื้อมาที่เพื่อนๆเห็นข้างต้นนะคะ ก็คือกำละ 15 บาทค่ะ ตรงนี้ก็ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ตำถั่วค่ะ ตำให้เข้ากันไปกับกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ ตรงนี้เราก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะละเอียดค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ดูในตอนที่ความละเอียดนะคะ ว่าแอดมินจะเอาความละเอียดที่เท่าไหร่ค่ะ จะไม่ละเอียดเหมือน เครื่องแกงนะคะ แล้วก็จะไม่ได้แบบ พอบุบๆนะ และนี่ก็คือหน้าตาของความละเอียดแอดมินเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ มะเขือเทศสีดา 2 ลูก หั่นใส่ลงไปเลยค่ะ การตำส้มตำ การตำถั่วนะคะ จะต้องเรียงลำดับการใส่ของวัตถุดิบลงไปในครกนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ ตำถึงจะออกมาอร่อยค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่ปูเค็มลงไป วันนี้เลือกที่จะใส่ 2 ตัวค่ะ แล้วก็ต่อด้วยมะกอกค่ะ มะกอกก็ใส่แค่ 1 ลูกก็พอค่ะ ต่อไปค่ะก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปวันนี้ไม่ใช้น้ำมะนาวใช้แค่น้ำมะขามเปียกค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะจะไม่เอาหวานมากนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลาร้ามีความเค็มอยู่แล้วค่ะเราเอาความเค็มจากน้ำปลาร้านะคะก็เลยไม่ใส่น้ำปลาค่ะ จากนั้นก็ตำต่อค่ะตำให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆตำไปปรุงไปชิมไปค่ะเอารสชาติที่เราชอบค่ะใครชอบหวานมากกว่านี้สายหวานก็ใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปได้อีกค่ะใครชอบความนัวของผงชูรสก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ตรงนี้แอดมินก็ชิมค่ะชิมเมื่อได้รสชาติอย่างที่เราชอบแล้วจากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำตำถั่วปีสีม่วงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะวันนี้แอดมินไปแล้วสวัสดีค่ะ